ก็ได้เวลาสมควรขอเปิดหน้าบัดนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา ม่วน มาม่วนมาฟ้อนมาเต้นครับผม มื้อนี้มีงาน กฐินครับผม งานกฐิน อยู่วัดป่า วัดป่าบ้านนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ก็สิ บ่ได้เว้าหยังหลายครับผม ก็สิให้ วิดีโอบรรยายภาพไปเลยครับผม เพราะว่า มันสิเสียอรรถรสในการรับชมครับผม ก็ให้ ประธานในพิธีเปิดงานนะพี่น้องเนาะ คือนายก นายกอบต.นาทมครับผม เปิดงานแล้วก็ ม่วนนำกันเลยครับพี่น้อง
พี่น้องนะครับ วันนี้พี่น้องสายบุญพี่น้องที่อยากจะต่อต่อ ต่อบุญต่อดวงชะตาของพี่น้องการทำบุญเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ เราตั้งใจมานานแล้วนะครับ
เชียงใหม่นะครับแล้วก็สี่นางสงวนนะครับมาเชอร์นะครับ นะครับมาจากฝรั่งเศสนะครับ นะครับขอเชิญเลยครับบนเวทีเลยนะครับห้านาง นางอาทิตยานะครับศรีนาธมนะครับอันนี้ก็เป็น บริษัทมิ่งมงคลเจ็ดแปดเก้านะครับขอเชิญครับ หกคุณอรุณบริษัทร่มเกล้าบิวตี้มาร์ทนะครับนะครับขอเรียนเชิญครับและเก้านะครับอาจารย์ต่อยนะครับสศรีนันนะครับ อาจารย์ต้อยเนาะสศรีนันนะครับนะครับโซ โคโซหาสิงหาสิงครับขอเรียนเชิญครับ นะครับนี่ก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและก็เป็น และสุดท้ายนะครับลำดับที่หกนะครับผู้ประสานงานนะครับ ทางนาทมนะครับคุณสุรชัยวงศาครับและก็คุณสิทธิชัยปิตพงศ์ครับ นะครับนะครับขอเรียนเชิญเลยครับบนเวทีเลยนะครับ ขาดนาทมเราเนี่ยขาดผู้ประสานงานนะฮะ ให้กับคณะ องค์กฐินเราวันนี้นะครับ เนื่องจาก นะครับ ด้านทางนี้เลยนะครับทางนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับอาจารย์ต้อยมาแล้วเนาะนะครับ นะครับทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้ง สมาชิกอบต นะครับ นะครับทุกท่านนะครับขอขอชาวนาทมครับนายชัชวาลภูริทิพย์นะครับ และก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งผู้ใหญ่หมู่มุทิตาสมนิติครับ ผู้ใหญ่มุทิตาผู้ช่วยมาแทนนะ เนาะนะครับหมู่ที่สี่ผู้ใหญ่แหลมดึงประโคนครับ มาแทนครับผู้ช่วยมาแทนนะครับผู้ช่วยมาแทนนะครับ หมู่ที่สิบนะครับ ผู้ช่วยธนชัยพวงมี ผู้ใหญ่ขออนุญาตครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ธนชัยพวงมี นะครับ ผู้ช่วยมาแทนเนาะ นะครับ <laughs> เห็นว่าชาวบ้านจะพาไปออกเหล้า <laughs> นะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่ เรื่องสีโพเบี้ยวครับ <laughs> นะครับเจ้าของสถานที่ครับ นี่ก็ เป็นค่าหน้าค่าตาเนาะนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากให้นายกนะครับ ครับครับครับผมต้องขออนุญาตครับก่อนจะ เปิดงานเนาะนะครับก็อยากจะให้ ทางประธานผู้อุปถัมภ์นะครับนำกฐินมาวันนี้กล่าวอะไรสักเล็กสักน้อยกับพี่น้องชาวนาทมครับ
พี่น้องแล้วก็ เพื่อนๆแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่มาร่วมกันใน ในงานครั้งนี้นะฮะ ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทาง หมู่บ้านนาทมแล้วก็คำตะกร้าที่ได้มาร่วมกัน นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาตรงนี้แล้วก็ได้มานำกฐินมาทอดในวันนี้นะครับ ผมได้รับการต้อนรับ การยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทั้งที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับเดินผ่านกันก็ ทำความเคารพกันยกมือไหว้กันยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งกันและกันอันนี้เป็นไมตรีจิตที่ดีมาก ซึ่งผมน้อยอยู่กรุงเทพยังไม่ค่อยได้รับแบบนี้นะครับแต่สิ่งวันนี้เนี่ยประทับใจก็คือเด็กๆก็ทักทายทั้งผู้หลักผู้ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าปีหน้าจะให้มาอีกขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ อ่าสักน้อยไปไม่มานะครับนี่ต้องขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะครับปีหน้าถ้ามีโอกาสแล้วผมจะมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
อ่าครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องอ่าชาวบ้านนาทมนะครับผมอ่าตั้มคำตะกร้านะครับผมอ่าเป็นลูกหลานบ้านนาทม เป็นน้องของพี่เตรียมนะครับพี่เตรียมพี่เสนอศรีนาทมนะครับ
สวัสดีนะคะ เสียงซอ อดอ่อนแอวสาวเสียงแคนผู้บ่าวลั่นกลอยลั่นไกล บ้านนาสุขใจแท้แท้เสียงซอนั่นแหละแน่กล่อมแดนอีสาน เดือนหกเดือนเจ็ดผ่านไป ชาวนาชาวไรคลาดไทยทั่วกัน สาวหนุ่มบ้านนา อีสานต้องทนทานทำไรไทยนา ต้องทนทานทำไรไทย นา เสียงกบเสียงเขียดมันร้องหน้าฝนน้ำนองก็บ่ร้องส่งมา สายันจนตะวันจะลับตา หนุ่มสาวชาวนา ยอกเย้าเว้ากันหนุ่มสาวชาวนา ยอกเย้าเว้า กัน สองเราเดินเคียงกันมาจากท้องทุ่งนาเมื่อเวลาสา ยันอายหักน้องน้องหักอายไม้ผูกพันหวังได้แต่งงานกับพ่อหนุ่มชาวนาหวังได้แต่งงานกับพ่อหนุ่มชาว
ครับ ออก YouTube นะครับผม
สาวผู้ไทย ได้แต่เหงาทุกวันคืนได้คอยเจอ อกเหงาไม่เว้นวันคันบ่ลอเป็นพระ สงสารมีเพียงแปล แก้มแดงสาวผู้ไทยได้แต่คอย ขอบคุณค่ะ รางวัลที่มอบให้นะคะ
คักๆเลยนะไอ้ไอ้ผาแดง ขอบคุณมากค่ะ เหมือนบุญนำพาให้มาพบชายสองคน เรื่องต่อสับสนเรื่องน่ารักน่ารัก หัวเปิดยามไหน เราแอบไปพบเจอกัน สัญญารักมันลูกศิษย์มาแล้วลูกศิษย์มาแล้ว มาดนปิดบังบ่ให้ผัวโห นิสัยเจ้าชู้ตัณหาพาใจสับสน หัวก็แสนดี ใจเอ่ยเป็นอย่างสุขสน อยากได้สองคนโดยที่ไม่ยอมเสียใคร มองเห็นไว้เอาใจเศร้าคำมองเห็นไว้เอาใจเศร้าคำเบาไปจำน้อง
เอาจบได้ใบได้เด้อพ่อเด้อแต่ว่าให้คอยเฮ็ดเด้อพ่อเด้อ เพราะว่าเด่นเสื้อข่อยมาตะเกียวเขามาบางแรกนี่ สู่อีหลาสู่มือเศร้ามันโลกเมาอีกพวกเอิญนี่ เมาเล็กเดียวเล็ก เลี้ยวเที่ยงมาเที่ยงมืออื่น เฮ้ยเฮ้ย อยากเลี้ยงอยากลองอยากจองเอาเป็นผู้สร้างสมไม่หักไปสร้างตั้งไปหนึ่งในหลังจะแล้วจะตายถึงมีลักกี้มาบ่มีปัญหาจะได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่าง จบเอ้ยโอวาสาไม่ห่างอันนี้อยากบอกนี่ดีอีดีเดือสบปากกานะนั่นมีคือสิ่งที่ต้องการเพราะว่าเคยถูกจอจอมาเดาเดาเดาจอจอเดาเก่ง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  เด้ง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 เออ ยกแรกครับหาวสิไหม อากาศหนาวกินเหล้าขาวนี่แห้งแห้งพี่เออ อยากแลกลิ้นอยากลองอยากจังมาเป็นผู้สร้างสมไม่ฮักไปเศร้าแต่ผมไปหนึ่งในล้านจะแล้วเก็บตาตรงนี้หลังนี้ผ่านมา
องค์การมหาส่วนตำบลนาทมนะครับ ท่านรองแล้วก็ทางผู้นำแล้วก็ทางคณะนะครับศรัทธานะครับที่ ได้นำทีมงานมาช่วยนะครับ ช่วย วัดนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางวัดนั้นก็มีการก่อสร้างเจดีย์นะครับ เจดีย์ของ หลวงปู่สนั่นรัตนญาโนนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับการก่อสร้างนั้นก็ เริ่ม ใกล้จะ เสร็จแล้วนะครับแต่ก็ยังขาดปัจจัยนะครับงานกฐินปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับของวัดป่าธรรมธารามตั้งแต่ ตั้งมานะครับเพราะว่า สืบสอบถามทางผู้ใหญ่หมู่สิบห้าแล้วนะครับก็ เพิ่งมีงานกฐินทางวัดวัดเนื่องจาก ทางวัดนั้นนะครับพระภิกษุสงฆ์นั้นที่จำพรรษาก็ ไม่ไม่ค่อยมีพระครบนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางเจ้าอาวาสที่ รักษาวัดอยู่นะครับก็ อยากให้วัดนั้นมีงานกฐินเกิดขึ้นนะครับก็ได้มีพระมาจำพรรษาครบครบห้ารูปนะครับ
วัดป่า วัด วัดป่าธรรมธารามนะครับซึ่งจะเฉลิมฉลองเพื่อจะ หาเงินสมทบสร้างองค์เจดีย์ให้กับพระอาจารย์ของพวกเรานะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรขอเปิดหน้าบัดนี้ครับสวัสดีครับ
วันบีบา เอายกพี่น้องยกเฮ้ยเฮ้ย เอามายกแค่ข้อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังทั่วถึง ยกแล้วอย่าลืมส่งต่อหน้าเวทีด้วยนะ
รอบหน้าก็จะเป็นรอบเหมาของท่านนายกชัชวาลพงษ์ทิพย์นะครับ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
และก็เสียนุยดาดี
อาว่า ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
นะครับ เหมามาเพลงเดียวกันนะครับ
พบในงานผ้าป่า
รอบหน้านะครับพ่อยทางข้างเคียงเด้อ
สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมปิ่งเสียอายก็ฝากหักน้องบานไปตรีโปรดสงสารปานีและเห็น ใจ อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองเพลงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนนี้ ตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ จะเป็นแล้วมีปลดลอย จะเป็นแล้วมีปลดลอย จะต้องคือเมฆในลองเคยท่องจะปวดราวมาแล้วมีได้จำอยู่ท้องหยุดรักบังใจใจไม่รักยังไงลองช่างเอฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันนี้ขึ้นรถกันตะวันนิดบ่อยไม่เป็นต้องนอนในกองทองใคร ความรักชาฉันทานเขาไว้ตาแล้ว โอ้ ดวงแก้ว แก้วก็ต้องผ่านไป ต้อง ทิ้งใจ โอ้น้ำที่เขาพรางใจ มาต่อมาสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับเสีย
ไม่ขายใคร
<laughs>
เป็นร้อยจะคอยเสียน้องมาเรื่อง แต่ปีนี้ข้าวมีราคา ที่ไม่ กันตาให้เป็นที่
<laughs>
บอกเราเป็นเพียงกันมา เมื่อเวลาสา ยัง
เพราะว่า เสียง ว่า เพราะว่า ว่า เพราะว่า งาน ก็ ไปเรียน